สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด Subscribe ให้หน่อยละกันครับ ชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาครับหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับส่วนลิงก์ไลน์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ ที่คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับเข้าไปแอดไลน์ทักทายสอบถามราคามาได้นะครับราคาก็ เหมือนเดิมครับอย่างที่แจ้งนะครับเป็นราคาแบ่งปันครับชมให้ชอบนะครับไม่ได้ขายประกันนะพี่นะ แล้วก็ไม่ได้มีเก็บปลายทางนะพี่นะขออนุญาตพร้อมโอนแล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านที่สอบถามราคามาได้นะครับว่ามีเก็บปลายทางไหม ก็ขออนุญาตสะดวกโอนแล้วกันนะครับก็ เหมือนเดิมครับมีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะครับตามสโลแกนเลยเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับ ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด subscribe ให้หน่อยแล้วกันครับวันนี้อาจจะไม่เจอสายพี่ๆเผื่อวันหน้ามีนะครับก็ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับก็ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้มีอะไรมาแบ่งปันพี่ๆมั่งนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับวันนี้มาชมกันองค์แรกนะครับเป็น เขาเรียกว่า เอ่อเป็นพระหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับนี่ อย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าพิมพ์พระประธานใหญ่นะพี่นะ ค่อนข้างจะหายากอยู่นะครับพี่นะตะกั่วจะเก่านะครับ จะขึ้นไข่นะครับตะกั่วเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นพระที่ว่า น่าจะลงกรุด้วยหรือเปล่านะครับนี่ นะครับ หลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับเป็นพิมพ์พระประธานใหญ่ครับนี่ นะครับพิมพ์พระประธานใหญ่นะครับ นะครับ นี่ครับ ดูฮะ แม่พิมพ์ดูพิมพ์ทรงนะพี่นะ นี่ฮะเป็นพระหล่อครับเท ด้านล่างนะครับนี่ มีการยุบตัวหดตัวนะครับนะครับ เดี๋ยวมันดูเนื้อหาใกล้ๆนะพี่นะนี่ นี่นะเขาเรียกว่าพิมพ์พระประธานใหญ่นะครับหลวงพ่อเนียม นี่ครับเขาว่าเป็นเกจิท่านหนึ่งที่ว่าเหนียวนะขนาดรูปถ่ายยังไม่ติดเลยนะครับเพราะว่า จะหาชมได้น้อยนะครับรูปหลวงพ่อเนียมนะครับ น่าจะในวงการไม่รู้ว่ามีกี่รูปนะครับที่ผมเคยพอได้ ฟังได้ยินมานะก็ว่ามีแค่รูปเดียวนะครับ ที่ว่าท่านรูปที่ว่าท่าน นอนตะแคงอะไรเนี่ยนะอย่างที่ท่านพี่ๆท่านท่านหลายท่านอาจจะเคยเห็นนะ น่าจะมีรูปเดียวหรือเปล่านะครับเพราะว่าท่านขลังถึงขนาดว่าถ่ายรูปไม่ติดนะครับเรื่องความเหนียวนะครับ นี่ครับ นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วเก่านะพี่นะตะกั่ว ค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับนะครับ นี่ครับ เก่ามากนะครับ นะครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยพิมพ์พระประธานใหญ่นะครับนี่ นะโอเคนะพี่นะประมาณนี้สำหรับองค์แรกนี่ครับ ดูครับ นะครับวันนี้ โอเคผ่านไปองค์แรกนะครับ องค์ต่อไปครับ มา ชมกันครับนี่ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนี่แม่พิมพ์ ไฟอาจจะจ้านต้องตะแคงให้ดูนะพี่นะนี่ พระพิมพ์นี้ผมดูแล้วเเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ พิมพ์ใหญ่แม่พิมพ์วัดระฆังนะครับ แต่ลึกจริงๆผมน่ะ ต้องตี ให้ผมตีนะผมก็ตีเป็น พระสมเด็จวัดระฆังเลยเลยนะครับแต่ว่าเป็นพระแบบ เขาเรียกว่าพระ สองคลองนะครับก็คือเป็นสมเด็จพิมพ์วัดระฆังแม่พิมพ์วัดระฆังที่ว่าไปลงกรุนะครับเขาเขาก็เลยนิยมเรียกกันว่าพระสองคลองนั่นเองนะครับนี่เพราะว่าพระจะมีคาบกุนะครับเอกลักษณ์ผมดูนะครับเอกลักษณ์เนี่ยแม่พิมพ์ พระสมเด็จทางฝั่งวัดระฆังนะครับส่วนมากจะมีด้านหลังจะมีรอยบ้างรอยกาบหมากอะไรประมาณนี้รอยกระดานนะครับ ส่วนแม่พิมพ์วัดระฆังไอ้บางขุนพรหมส่วนมากเนี่ยจะเป็นหลังเรียบนะครับวัดระฆังหลังเรียบก็มีนะฮะแต่ว่า ก็ดูแล้วเนี่ยพิมพ์ทรงโดยโดยรวมนะผมก็ดูเป็นวัดระฆังนะ จะเรียกว่า สองคลองแล้วกันนะครับเป็นวัดระฆัง ฝากลูกบางพรมนะประมาณนั้นนะครับนี่ นี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับดูพี่นะ พิมพ์ใหญ่นะครับสวยสมบูรณ์ไม่มีหักซ่อมนะ ก็พระอาจจะตามสภาพนิดนึงนะพี่นะ นี่ฮะดูฮะ อืมนะครับนี่ นะครับเนื้อหา เม็ดกรวดเม็ดมวลสารนะครับเม็ดแดงเม็ดดำนะพี่นะ นี่ฮะตามสูตรเลย นี่ครับเม็ดแดงครับเม็ดดำนะครับดูโดยรวมก่อนนะพี่นะซอกแขนลึกนะครับ เม็ดมวลสารนะครับนี่ ดูครับ นี่ฮะ ดูฮะ นะครับเม็ดแดงนะพี่นะ ดูด้านข้างรอยตัดนะครับเป็นตัดขอบกระบอกมีมวลสารนะครับนี่เม็ดแดงเม็ดดำเอ๊ะวันนี้กล้องเป็นอะไรเหมือนจะไม่โฟกัสนะครับนี่เม็ดแดงเม็ดดำนะพี่นะ เม็ด กรวดเทาๆนะครับ อย่างที่เขาเรียกว่าเขี้ยวหนุมานเม็ดน้ำตาลเนี่ยเนี่ย คาบคงคาบไข่แบบไข่เสมาอะไรพวกนั้นนะครับเขาจะเอามวลสารนะ เอ่อ แถวแบบตามสถูปนะครับตามสถูปพระองค์เจดีย์พระเก่านะเขาว่า สมเด็จท่านจะหามวลสารมาประมาณนั้นนะครับมีคราบไข่ครับ เสมาอะไรหลายอย่างนะครับมาเป็นมวลสารชนวนมวลสารขององค์ท่านนะ อ่าที่ว่าอาจจะมีอาจจะอยู่ใกล้ตัวท่านด้วยแหละนะบางอย่างบางองค์เราก็เคยเห็นแบบเหมือนเม็ดข้าวนะครับ ข้าวก้นบาทข้าวบาทข้าวในบาทท่านอะไรประมาณนั้นนะครับเวลากดพิมพ์มันก็จะมีนะผมว่านะ นี่ครับดูว่าเม็ดกรวดเม็ดมวลสารนะครับนี่ ยุบย่นแตกปริอะไรนะครับเม็ดแดงนี่พี่นะ ตามสูตรเลยนะครับพี่นะบอกเลยองค์เนี้ยเนี่ยครับมีรอยบงรอยบ้างนะครับเม็ดมวลสารนะครับ นี่ครับรอยกาบหมากรอยกระดานนะหลังกระดานอะไรประมาณนั้นนะสูตร เอ่อเอกลักษณ์ของสมเด็จพระระฆังนะจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าเป็นพระมีกรุ ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นไปฝากกรุบางพรมนะครับนี่เม็ด ชนวนเม็ด ผงพุทธคุณเทาๆนะครับเม็ดเนี่ยครับเป็นเม็ดมวลสารครับเป็นเม็ดแดงเม็ดดำนะครับนี่ ขอบข้างจะตัดเรียบนะครับเป็นค่อนข้างจะเป็นขอบกระบอกนะก็จะมีรอยครูดธรรมชาตินะฮะตามการตัดเนี่ยครูดหินครูดทรายนะ ก็ไม่ครูดจนน่าเกลียดนะพี่นะเป็นธรรมชาติเลยนะครับตรงนี้นี่ครับดูเม็ด นะครับ เดี๋ยวจะลงกล้อง super macro ของผมให้ดูนะครับมา เนื้อหาจะเป็นไงก็ขออนุญาตเหมือนเดิมเช่นเคยครับนี่ เล็บนะจะดำเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เอกลักษณ์ของผมหรือเปล่านะช่วงนี้ไม่ค่อยได้จะอาบน้ำก่อนทำคลิปหรอก <laughs> ได้มานั่ง แล้วก็ทำเลยนะบางทีก็จังหวะอาจจะมีเวลาไปอาบน้ำชำระร่างกายก่อนแต่บางทีก็ นั่งลืมนะทำงานลืมหลับมั่งตื่นมาก็ สโลว์เลยนะครับไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไร แบบแผนเลยนะด้นสดนะครับ นี่นะพี่นะดูเนื้อหานะพี่นะ เดี๋ยวจะ เอกลักษณ์สมเด็จเนี่ยมันจะเนื้อจะเป็นเม็ดเป็นมวลสารฟ้ามๆนะครับนี่ นี่ครับนี่ครับดูครับเป็นเม็ดเป็นก้อนนะ นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะพี่นะนี่เม็ดเทาเม็ดน้ำตาล นะครับนี่
ทางโลก
นะครับ
เพราะก็เจอผู้ชายคนใหม่มา
นี่ครับดูครับกรวดเม็ดแดงเม็ดน้ำตาลนะพี่นะ นี่ครับ ดูฮะศอกแขนลึกนะพี่นะเห็นอย่างนี้ลึกนะฮะแต่ว่ามันนี่รอยปริรอยแยกนะ นี่ครับ นี่ครับธรรมชาติเลยนะองค์เนี้ยนะครับ นี่ฮะดูนะพี่นะ นี่ครับ นี่ครับดูด้านหลังนะพี่นะ นี่ครับจะมีคราบกรุนะพี่นะ ผมก็เลยน่าจะตีเป็นฝากกรุบังพรมนะเป็นสองคลองไปนะครับ แต่ว่าไม่พิมพ์ทรงอะไรเนี่ยมวลสารเนี่ยว่ากันด้วยเนี่ยก้อนพุทธคุณนะพี่นะเป็นก้อนเลย อายุนับผ่านไปเป็นวันเป็นร้อยเป็นพันปีนะเป็นร้อยปีแค่ร้อยปีพอนะพี่นะก็จะมีรอยหดรอยปรินะครับนี่เม็ดแดงนะครับ
กำลังใช้เงินซื้อ
รอยยุบย่นนะครับนี่ก้อนชนวนมวลสารนะครับผงพุทธคุณนะ นี่ครับ รอยกาบหมากรอยบ้างรอยกระดานนะพี่นะ ตามสูตรการสร้างของพระสมเด็จนะครับของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีของพระองค์ขององค์ท่านนะ นี่ครับนี่ครับ ท่านก็จะเป็นเรียกว่า ประมุขของ คณะสงฆ์นะครับเรียกว่า เรียกเรียกเปรียบเทียบว่าท่านก็เป็นประมุขนะของคณะสงฆ์นะครับ นะครับเป็นระดับ นี่ครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับ พระค่อนค่อนข้างจะยังมีความหนาอยู่นะพี่นะไม่ชื่อว่าสึกนะแต่ว่า พระจะเป็นพระลงกลูนะฮะอาจจะมีคราบร่อยคราบอะไรนะครับ นะครับเจ้าของก็อาจจะมีการ ล้างคราบผุอะไรออกมั่งด้วยนะ ผิวก็จะเปิดนิดนึงนะครับนี่นะครับประมาณนี้นะพี่นะ เนี่ยครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับแม่พิมพ์วัดระฆัง องค์สองครองนะครับนี่ นะครับเพราะว่าแม่พิมพ์สมเด็จวัดระฆังโดยมากโดยรวมนะครับ ฝั่งนี้จะตัดชิดอย่างเขาว่านะฝั่งนี้จะตัดชิดนะครับพระท่านจะเอนซ้ายนะ ไปทางขวามือเรานะครับนั่งเอียงไปทางนี้นะครับเส้นตุ้มจะโยไปทางนี้นะครับ นะครับนะครับนี่ ฝั่งนี้ก็จะตัดเส้นมาจรดตรงนี้นะครับขอบมุมแต่ฝั่งนี้เส้นบังคับพิมพ์ เรียกว่าเส้นสเกลนะสเกลบังคับแม่พิมพ์นะครับจะ ตัดมีรอย มาจบหายตรงแถวบริเวณบริเวณข้อศอกระหว่างไหล่นะครับนี่นะครับ นะครับนี่ประมาณนี้นะพี่นะนี่ครับ ยังมีมิติความคมสวยอยู่นะพี่นะนี่ ดูครับนี่
ถึงเวลาวาสนาของ
นี่ฮะ นะครับประมาณนี้นะพี่นะพระสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่
ตัวเองดีนะคะ
วัดระฆัง ฝากกลุบางพรมสองคลองนั่นเองนะครับโอเคผ่านไปนะครับ มาถึงองค์ต่อไปครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพิมพ์เส้นได้นะพี่นะนี่ครับ นี่ฮะดูนะพี่นะ คาบใครคาบกลูขี้กลูแบบเขาเรียกว่าดินขี้เป็ดคาบ ก็เกิดจาก การ น้ำท่วมกรุนั่นเองนะครับจาก ก็หลายเดือนหลายปีเข้านะครับก็มีการท่วมอะไรก็ ผมเข้าใจว่าเป็นปฏิกิริยานะคราบอะไรที่ว่ามาเกาะผิวพระนะเกิดจากตังอิ้วในองค์พระด้วยอะไรขึ้นมาประกอบเป็นไขจับองค์พระนะครับนี่ นะครับนี่เนื้อองค์พระก็จะอยู่ด้านในนะครับเนื้อขาวๆอย่างนี้นะครับนะครับเพราะว่า สมเด็จกรุบางขุนพรหมนี่ เป็นแบบเป็นพระที่ว่าแก่ปูนนะครับไม่ได้แก่มวลสารเหมือนสมเด็จฝั่งวัดระฆังนะครับนะครับเนื้อจะขาวๆอย่างนี้นะครับนี่ฮะ คราบกรุก็จะติดตามผิวองค์พระเนี่ยขึ้นไขนะพี่นะ นี่ครับ อันนี้ผมผมเข้าใจว่าองค์นี้น่าจะ แก่ไข แก่ตังอิ่วนะครับขึ้นไขครับ ถ้าจะแก่ดินขี้เป็ดจริงๆนะคราบไขคราบกรุจริงๆเนี่ยจะฝังแน่นนะครับนี่ผมว่าก็มีมวลสารคราบตังอิ่วขึ้นนะ คราบไขดินขี้เป็ดนี่แหละนะคราบไขเนี่ย นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะขึ้นมาแล้วของอาจจะเก็บอะไรฝุ่นจับอะไรมั่งนะ ก็ไม่ได้เก็บไม่ได้ล้างอะไรปัดกวาดนะก็อยู่มันจะซึมเข้า อยู่ตามซอกนะบางทีก็ปัดปัดอะไรมันก็อยู่ตามซอกนะไม่ได้ล้างนะครับนี่ นี่ฮะพี่นะ เดี๋ยวเราดูพิมพ์ทรงก่อนครับนี่ด้านหลังก็จะเป็น จับทั้งองค์พระนะครับคาบกรุคาบไคลนะครับคาบไขดินขี้ปงขี้เป็ดกีกุเนี่ยมันจะขึ้นทั้งองค์นะครับ นี่ฮะหนาบางไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่บางช่วงนะครับ อาจจะผดขึ้นตรงนี้นะจับเป็นปื้นเป็นกลันตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยตรงนี้อาจจะหนาปูดขึ้นมานะครับ บางองค์ก็จะ เยอะไม่เยอะเท่าไม่เท่ากันนะครับนี่ ไม่ได้ว่าติดเสมอกันเรียบทั้งองค์นะมันแล้วแต่นะครับ เพราะว่าธรรมชาติสรรสร้างนะครับนะครับ นี่ครับ เนื้อองค์พระก็จะขาวแก่ปูนตรงนี้นะครับสมเด็จบางพรมนะครับ เนี่ยคาบไข่คาบตังอิ้วเขียทำปิริยากับ น้ำกับอะไรที่ว่าเป็น นะครับมันจะเคลือบ จับผิวพระนะครับประมาณนี้นะครับนี่ ดูครับ นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะพี่นะนี่ดูครับ นี่ฮะพี่นะ นี่ฮะ ดูครับตะพุดตะบุ่มตะป่ำอย่างนี้เลยนะครับนี่ นี่ครับ นี่ฮะดูครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นจ้ำเลยนะครับ นี่ นี่ผมรู้พอลงกล้องก็ พอจะเห็น ไม่แน่ใจนะ ลงกล้องอย่างนี้พอได้เห็นชัดนะครับนี่ สองที่แรกอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับนี่ถ้าลงกล้องอย่างนี้พอเห็น นี่ถ้าผมให้ผมสอนนิฐานให้ผมเดานะ อาจจะเป็นคราบหมึกหมึกปั๊มตราของบางพรมนะพี่นะ เพราะว่าเท่าที่ผมเห็นพอที่เท่าที่ผมชมดูเนี่ย
แม่ต้องเลี้ยงข้าวเขาด้วยนะ
หมึกบางพรมจะออกสีม่วงๆนะครับไม่ใช่ว่าออกสีน้ำเงินนะพี่นะ มันจะออกม่วงๆแบบเชิงเปรียบเทียบให้เห็นภาพเห็นชัดก็คือประมาณสีม่วงดอกอัญชันนะพี่นะเนี่ยจริงๆนะ หมึกบางพรมจะออกหมึกสีนี่เลยนะครับโดยโดยส่วนมากโดยรวมนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นสีน้ำเงินเรื่องยังไงหรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่ผม สังเกตดูแล้วก็โดยโดยทั่วไปนะจะออกสี ม่วงอัญชันอย่างนี้นะครับนี่ดูครับคราบกุนะครับ นี่ฮะก็จะพอเห็นเรื่อยๆนะนี่อาจจะอาจจะใช่นะเป็นคราบหมึกนะ นะครับนี่ครับ เนี่ยดูครับ นะครับ นี่ฮะ ดูดีๆเหมือนจะมีอย่างเงี้ยเนี่ยปั๊มรอยหมึกนะครับแต่อาจจะไม่แน่นนะครับอาจจะดินขี้กุอะไรตอนขึ้นจากกรุปีสองพันห้าร้อยจะอย่างที่ว่าเขามีหลักฐานให้ดูนะคือจอมพลประภาสจารุเสถียรนะท่านไปเปิดกรุนะครับเพราะว่าการมีมีการลักลอบเปิดกรุตกพระไปเยอะนะครับก็เลยทางวัดก็เลยมีการเปิดกรุนะก็ให้เป็นให้ท่านจอมพล ประภาสจารุเสถียร เป็นประธานในการเปิดกรุนะครับก็มีรูปถ่ายอะไรมาเป็น ถ้าถ้าข้อมูลผมผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าความรู้ยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับนี่ประมาณนี้นะครับนี่นี่ครับ มองดูดีๆนะครับอย่างนี้ก็ก็พอเห็นนะครับคราบกรุเอ้ยคราบปั๊มหมึกเลื่อเลื่อนะพี่นะถ้ามองด้วยตาเปล่าบางทีอาจจะไม่ชัดนะอาจจะไม่เห็นด้วยซ้ำนะพอลงกล้องอย่างเงี้ยจะเห็นโดยชัดเลยนะครับเห็นเห็นขึ้นมาเลยนะเนี่ยนี่ คราบม่วงๆนิดนึงนะพี่นะถ้าสังเกตด้วยตาเปล่ามองด้วยตาเปล่าอาจจะไม่เห็นนะครับ เนี่ยพอผมมาลองลงกล้องอย่างเงี้ยดูอาจจะเป็นเห็นเห็นเรื่อยๆนะเพราะว่าตอนปั๊มหมึกเนี่ยอาจจะมีขี้ดินขี้กรุนะทำให้หมึกติดไม่เต็มนะนะครับพอผ่านเวลาผ่านไปอาจจะ ขี้ดินขี้กรุอาจจะหลุดไปแบบกรุอะไรที่ว่าเป็นกรุขี้ดินนะอาจจะไม่แน่นในฝังนะอาจจะไม่ได้ทำความสะอาดตามปั๊มหมึกนะครับ พอไปดินมันหลุดด้วยอะไรคราบ เลอะข้างนอกนะตอน นั้นอาจจะ ทำให้คราบหมึกไม่ติดองค์พระองค์กรุโดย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 มากนะอาจจะเห็น โดยนิดเดียวนะครับ ประมาณนี้เองนะครับนี่ นี่ครับประมาณนี้นะพี่นะนี่ นี่ครับ ดูครับ คราบปูคราบไข่เนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าเหมือนจะเป็นคราบอะไรที่ว่า ถ้ายิ่งเจอเหงื่อเจออะไรเนี่ยมันจะขึ้นมันนะ ส่วนตัวผมจะเห็นประมาณนั้นนะครับคราบดินขี้เป็ดอะไรขับปุขึ้นไข่ตั้งอิ้วพวกเนี้ยนะครับมันจะเป็นสะเก็ดสะเก็ดเหมือนคราบตกตะกันตกอะไรอะนะครับตกผลึกนะเรียกว่าตกผลึกแล้วกันนะครับคล้ายๆมันแล้วแต่โซนแต่อากาศแล้วแต่ช่วงบางองค์บางอะไรด้วยนะครับขึ้นไข่ขึ้นมันนะครับนี่ถ้ายิ่งโดนเหงื่อโดนอะไรมันก็ขึ้นมันนะครับนี่ประมาณนี้ นะครับนี่แหละนะครับเนื้อจะแก่ปูนนะพี่นะนี่ นี่ครับนี่แหละครับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ นะครับนี่พิมพ์เส้นได้นะครับนี่ โอเคผ่านไปครับ องค์ต่อไปครับนี่ เป็นอีกองค์นะครับขออนุญาต เอาชุมมุมกว้างนะครับพระค่อนข้างใหญ่นะครับนี่ครับดูครับผมวางกับนิ้วมือผมนะต้องนางต้องวางเชิงเอียงๆนอนๆอย่างนี้นะพี่นะเพราะว่าเลย เลยแบบสเกลของกล้องนะเลย นะครับนี่จะไซส์ยาวประมาณนี้นะครับนี่ก็ไม่รู้ว่าเรียกพระอะไรนะพี่นะเป็นศิลปะเก่าแหละผมว่านะ นี่ฮะดูดิน ไม่รู้จะเป็นทางศิลปะทางไหนนะพี่นะผมยังไม่ได้เก่งพระกุขนาดนั้นนะพี่นะ นี่ครับดูครับ สวยสมบูรณ์นะพี่องค์นี้นะครับ อาจจะเป็นทางอีสานกลุอะไรที่ว่าผมไม่แน่ใจนะพี่นะ ก็มั่วๆไปอาจจะเป็นแบบกลุเหมือนกลุทาง เออเขาเรียกว่ากลุนาดูนนะ ผมขออนุญาตบอกเรียกว่าเชิงเปรียบเทียบทางนู้นนะพี่นะแต่ผมโดยจริงเลย เพราะว่าผมไม่รู้ว่า เป็นกลุไหนนะพิมพ์อะไรผมก็ยังไม่แน่ใจนะพี่นะ ยังไม่ถนัดเท่าไหร่นะยังพยายามศึกษาอยู่นะครับ นะครับไม่ได้ศึกษาจริงๆหรอกพี่นะเพราะว่าผมก็ <laughs> จะหนักไปทางเดิน เช่าบูชาซื้อมาขายไปประมาณนั้นนะครับก็ยังยังไม่ได้ โดยแบบเข้มแข็งเท่าไหร่ความรู้แบบยังไม่ได้ศึกษาโดยจริงจังเท่าไหร่นะครับก็ เรียนรู้ซื้อหาเช่าไปแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยนะครับไม่ได้ หาความรู้ไม่มีเวลาว่างแบบเอาจริงเอาจังนะแต่ว่าเจอองค์พระก็ศึกษาไปในองค์พระด้วยนะครับ นะครับนี่ นี่ครับดูนะครับ ด้านหลังด้านหน้านะสวยสมบูรณ์นะพี่นะ นี่ครับ นี่ครับดินจะเป็นชั้นชั้นนะพี่นะ เรียกว่าเป็นชั้นทราย ผมเชิงเปรียบว่าเออเหมือนมันจะคล้ายเป็นดินแบบกรุคล้ายๆทางอีสานอะไรที่เขาเรียกว่ากรุนาดูนหรือเปล่านะครับนี่ ดินจะเป็นประมาณนี้นะพี่นะ นี่ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวซูมดูใกล้ๆหน่อยให้เห็นนี่นะพี่นะ นี่ฮะดิน นี่ครับ ดินจะเป็นดินแบบแก่ทรายนะเป็นแบบทรายแบบ ซึมละเอียดนะแบบเพราะว่าดินใน ทางกลุอีสานหรือที่เขาเรียกกลุนาดูนอะไรเนี่ยผมแต่ผมไม่รู้ยังไม่เก่งนะพี่นะเขาเข้าใจว่าเป็นจะเป็นดินแก่ทรายนะ ในเนื้อทรายเนี่ย พอฝังกลุลงกลุเนี่ย เนื้อดินทรายละเอียดเนี่ยดินน้ำมันก็จะซึมไหลตามเนื้อดินนะ เพราะว่าทรายเป็นทรายละเอียดดินก็ในในเนื้อดินก็จะเป็นเม็ดเม็ดเป็นทรายนะครับ นะครับ ผมเคยไปส่องนะครับเอ่อแต่ก็ดูดูในสนามนะพี่นะที่เขาว่าเป็น พระกลุนาดูนนะผมลองไปส่องดูนะเนื้อดินมันจะเป็นดินแก่ทรายละเอียดเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็น เวลาอยู่ในดินเนี่ยน้ำมันจะซึมผ่านตัวดินนะครับแล้วก็ทำให้ดินเนื้อมีฝ้ามละเอียดนะครับ คือดินมันน้ำมันจะซึมไหลผ่านเนื้อดินองค์พระนะครับ ไม่ไม่ผมก็เชิงดูแล้วมันจะไม่เหมือน เอ่อดินทางกลุบ้านกลางนะฮะสายบ้านกลางทางน่าจะภาคกลางนะฮะดินสุพรรณหรือบ้านกลางน่าจะทางไหนนะครับ ฝั่งนั้นอ่ะผมสังเกตดินอ่ะถ้าบ้านกลางมันจะเป็นชั้นชั้นละเอียดเป็นชั้นนะครับเป็นลักษณะกับดินที่ว่ามาสร้างนะจะกดแล้วเป็นชั้นแต่ฝั่งนาดูนเนี่ย ไม่รู้ผมจะเข้าใจเองหรือเปล่านะครับอาจจะผิดนะพี่นะผมขออนุญาตพูดแบบความความคิดเห็นความคิดส่วนตัวแล้วกันเพราะว่าดินทางนาดูนเนี่ยจะเป็นทรายละเอียดเป็นทรายนะครับ ทรายแบบปุ๊บแล้วก็มันจะเป็นเหมือน ดินแบบที่ว่าดินขุดเอาดินที่ว่าเป็นชั้น ชั้นน้ำอ่ะที่ว่าน้ำไหลผ่านฮะแล้วดินมันจะมีความละเอียดเพราะว่า น้ำมันจะซึมผ่านดินไปเรื่อยๆนะดินก็จะค่อนข้างละเอียดเป็นงั้นพอแห้งตัวเนี่ยดินจะเป็นลายอย่างเงี้ยนะครับเป็นชั้น ละเอียดนะครับ จะฟ้าๆแห้งๆละเอียดละเอียดนะครับ นี่ครับ นะครับดินก็ผมว่าเชิงนะจะประมาณนั้นนะแต่ว่าไม่รู้กุไหนพิมพ์อะไรนะพี่นะ นี่ฮะ ครับเนื้อจะละเอียดนะครับประมาณนี้นะครับ ดูด้านหลังนะครับนี่จะละเอียดนะก็จะมีรอยกดพิมพ์นะครับไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็นรอยกดพิมพ์นะครับนี่ รอยกดพิมพ์ด้านหลังนะครับน่าจะกระดานหรืออะไรกดสักอย่างนะครับ นี่ครับ เนื้อหาดินก็จะต่างจากบ้านกลางอะไรประมาณนั้นครับผมว่านะเข้าใจน่าจะ ทางกรุนาดูนทางตะวันออกทางอีสานหรือเปล่านะครับนี่แต่ไม่แน่ใจนะพี่นะไม่ขอการันตีบอกนะเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นพิมพ์อะไรพระอะไรกุไหนนะครับ นี่ครับพี่ๆดูเอาแล้วกันนะพี่นะ พระค่อนข้างหนานะครับสวยสมบูรณ์นะพี่นะ นี่ฮะเป็นพระศิลปะ ก็เชิงศิลปะผมก็ยังไม่เป็นเหมือนกันนะนี่สมบูรณ์นะพี่ศิลปะอะไรไม่รู้นะพี่นะนี่ฮะดูมีซุ้มมีหน้าตานะฮะ อะไรเขาว่าทลาวดีอะไรอู่ทองอะไรผมก็ยังไม่เป็นเลยดูไม่ออกเหมือนกันนะพี่นะ นี่ฮะมีหลายนะผมยังไม่มีความรู้ค่อนลึกขนาดนั้นนะครับ อาจจะชี้แจงบรรยายไม่ถูกทุกประการนะพี่นะเอาความเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะพี่นะ นะครับนี่ประมาณนี้นะพี่ดูแล้วสวยดีนะพี่นะ สวยสมบูรณ์ครับนี่ครับชอบใจทักทายสอบถามมาแล้วกันนะพี่นะ โอเคครับ มาถึงองค์ต่อไปครับ เป็น พระชัยท่านเจ้ามานะพี่นะนี่ครับสวยเนื้อออกแดงนะครับไม่รู้แน่ผมอาจจะออกเนื้อสำริดหรือเปล่านะครับ พระชัยเนี่ยเป็นพิมพ์พิมพ์ประกบนะพี่หน้าหลังนะครับ องค์นี้ผมเข้าใจว่าเป็นพระที่ว่าค่อนข้างสวยมากเลยนะผมดูแล้วน่าจะเป็นการตกแต่งในแม่พิมพ์นะในหุ่นเทียนนะพี่นะเพราะว่าขึ้นหน้าขึ้นตามีจมูกมีตามีปากนะครับ เม็ดพระศกนะครับนี่เม็ดเนี่ยขึ้นก้อนเลยนะครับนี่เนื้อจะออกแดงนะครับ ออกแดงน่าจะยุคต้นหรือเปล่านะครับเนื้อออกสำริดหรือเปล่านะครับนี่ดูนะพี่นะเนี่ยมาดูใกล้ๆนะพี่นะดูเม็ดพระศกนะ นี่ฮะเม็ดพระศกเนื้อจะออกแดงสำริดแล้วนะพี่นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นสำริดหรือเปล่านะครับนี่ เดี๋ยวดูเข็บก่อนนะครับนี่มันเป็น เพราะว่าพระนี่ผมเข้าใจว่าต้องเป็นแม่พิมพ์บล็อกประกบอยู่แล้วนะครับหน้าหลังแล้วแล้วจะมีการแต่งพิมพ์ในองค์พระนะครับนี่มีการแต่งรอยตะเข็บก่อนนะครับก่อนจะมาเทหล่อนี่พี่เห็นไหมพอมีรอยตะเข็บเขาก็จะปาดแต่งข้างนะนี่ นี่พี่ๆเห็นไหม ลองลองจินตนาการดูนะพี่นะอย่าอย่าเพิ่งเข้าใจคิด ฟังผมหมดนะลองลองคิดดูเอาเองด้วยนะครับผมว่าผมความรู้น้อยนะครับแค่เป็นความคิดเห็นเสนอส่วนตัวนะชอบส่วนตัวนะครับเลย เนี่ยพยายามหาอาจจะสวยในตาตาผมแต่อาจไม่สวยในตาตาพี่นะลองลองดูเอาแล้วกันนะครับนี่ ก็เขาจะแต่งในแม่พิมพ์ไหนพี่เห็นไหมพอมีประกบเอ่อไอ้ขอบเส้นประกบนะแม่พิมพ์เขาก็จะแต่งในแม่พิมพ์ก็คือขูดขอบประกบอาจจะตัดเซาะทิ้งเนี่ยแต่งแล้วก็แต่งเม็ดประสกนะครับนะครับ มีหน้ามีตามีคิ้วมีปากมีจมูกนะครับนะองค์เนี้ยเนี่ย เนื้อจะออก เนื้อแดงนะครับผมเข้าใจว่า ถ้าถ้าเนื้อแดงอย่างเงี้ย น่าจะยุคแบบสังฆราชแพรนะครับเนี่ยสองสี่กว่าๆนะ สองสี่ต้นๆเลยนะครับสังฆราชแพรเนี่ยคือพระเกจิยุคต้นเลยนะครับพระยุคเก่าอ่ะยุคหลวงพ่ออะไรอ่ะ นะครับ ปู่สุขอะไรเนี่ยเนี่ยยุคนั้นนะวัดปู่วงปู่เอี่ยมวัดหนังอย่างเงี้ยนะครับเนื้อจะออกแดงนะครับยุคนั้นอ่ะสังฆราชแพรนะครับอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับเนื้อจะออกสำริดหรือออกแดงไม่รู้นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับผิวหิ่งๆนะครับนี่ได้มาอย่างนี้เลย นะครับไม่แน่ใจว่าพระเจ้าของน่าจะ เลี่ยมบูชาไว้เลยนะครับมีคราบเหงื่อครับใครตะกันเนี่ยดูการแต่งตะไบนะครับ นี่ฮะเพราะว่าพระยุคนั้นเขาจะแต่ง บางองค์ก็แต่งตะไบเสร็จ จะเรียบเลยนะครับแต่งเรียบเนี่ยอาจจะแต่งนะครับนี่ ศึกผ่านมาเนี่ย คราบอะไรก็ไม่มีแล้วนะครับนี่คราบรอยตะไบอาจจะแต่งเรียบนะครับนี่ ส่องดีๆนะครับบางทีเพราะว่าพระเขา วิจิตวิจิตรบรรจาบรรจงสร้างแล้วครับเพราะว่าบางทีเขาตัดตะไบแต่งแบบเขาจะลบรอยตะไบให้เรียบสวยงามนะครับ พระบางองค์อ่ะเหมือนพระแบบราชการรัตนะอะไรเนี่ยเขาจะแต่งตะไบอะไรเนี่ยเรียบเลยนะพี่นะ นะครับนี่ แต่ว่าครับใครอายุเนี่ยผมว่าดูค่อนข้างมีอายุด้วยนะครับนี่ประมาณนี้แล้วกันว่าพิมพ์ทรงเนี่ยน่าจะเป็นท่านเจ้ามานะครับพระชัยท่านเจ้ามาวัดสามปื้มนะครับนะครับน่าจะประมาณนั้นถ้าพูดถ้าจำไม่ผิดนะท่านน่าจะอยู่วัดสามปื้มนะครับท่านเจ้ามาเนี่ยพระชัยท่านเจ้ามานะครับโอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าพระยอดธงนะครับนี่ผมดูแล้วน่าจะเป็นทางยุทธอยุธยานะพี่นะพระ ยอดธงอยุธยานะครับนี่ เพราะว่าพระ สมัยนั้นอ่ะ ก่อนที่ว่าจะมีการออกรบออกอะไรนะครับเขาจะมีการ เรียกว่าบูชาอะไรทำให้มันมีความฮึกเหิมความมั่นใจนะเป็นกำลังใจเป็นขวัญกำลังใจแก่ เอ่อเอ่อเขาเรียกว่า พล กำลังพลแล้วกันนะครับทหารอะไรเนี่ยเขาจะทำไปบางทีอาจจะแจกจ่ายกำลังพลหรือว่าจะไปฝากกลุเรียกขวัญเรียกกำลังใจก่อนออกรบนะครับหรือว่าจะสร้างหลังไปออกรบมาชนะนะครับมาบรรจุกลุไว้นะครับนี่ จะเป็นเหล่าบรรดา กษัตริย์สร้างหรือว่าเป็นเหล่าบรรดาฤาษีอะไรที่ว่า แก่กล้าวิชานะครับที่ว่าจะมีการปลุกเสกนะครับแล้วก็ลงกลุนะครับพระชัยเอ้ยพระยอดธงนะครับนี่ผมตีน่าจะทางอยุธยานะครับองค์นี้ ดูแล้วไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็นชินเงินหรือเปล่านะครับนี่ มีการลงกลุนะครับนี่ครับ นี่ครับ ผมดูแล้วน่าจะ ส่วนตัวนะ ผมดู แต่จริงๆแล้วไม่แน่ใจว่าอะไรผมดูแล้วจะเป็นชินเงินหรือเปล่าแต่ไม่แน่ใจนะพี่นะ ขออนุญาตความเห็นส่วนตัวแล้วกันอาจจะเป็นชินเงินหรือเปล่านะครับนี่ผิวกรุอย่างนี้เลยนะครับนี่ นะครับยอดธงตียอดธงอยุธยานะพี่นะอาจจะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ล่วงหน้าแล้วกันนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับ องค์สวยสวยงามสวยงามนะครับสมบูรณ์นะครับ นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ยอดธงอยุธยานะครับผมดูเป็นอยุธยานะพี่นะ พี่ๆอาจจะว่าทางอื่นก็ไม่แน่ใจนะครับนี่ นะครับ เป็นหล่อช่อนะครับนี่เทช่อมาหล่อช่อชนวนตรงนี้นะครับ อ่าตามนี้เลยนะพี่นะอาจจะเป็นชินสำริดหรือว่าสำริดเงินหรือว่าชินเงินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่นะ ประมาณนี้เลยนะครับนี่ อ่าโอเคนะครับแต่ว่ากลุ่ไหนก็ไม่แน่ใจนะพี่นะอาจจะมีหลายกลุ่หลาย
คิดเองได้ขนาด
นั่นหรืออยู่นะครับแต่ว่า โดยหลักโดยรวมผมยังไม่แม่นกลุ่แม่นพิมพ์นะพี่นะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับพระยอดธงนะครับ โอเคมาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ อี พี นี้นะครับ เป็นพระปิดตานะครับองค์เล็กนะครับนี่ องค์แบบพิมพ์เล็กนะพี่นะไม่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 ใหญ่เยอะนะพี่นะก็แต่ก็ไม่จิ๋วไม่เล็กนะไม่ใหญ่ไม่ไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะพี่นะกำลังดีเลี่ยมก็โอเคเลยนะครับเป็นหลังเบี้ยนะพี่นะลักษณะการกดพิมพ์หลังเบี้ย หลังอุ้มๆนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าหลังเบี้ยนะครับนี่เป็นพระเนื้อผงคุกลักนะครับ อ่านะครับประมาณนี้ นะครับเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับผมดูแล้วน่าจะตีเข้าสายตะวันออกนะครับนี่เป็นอาจจะเป็นพ่อแก้วนะส่วนตัวผมนะครับมีมวลสารเก่า นะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ เออเนี่ยนะครับนี่ดูครับมีเม็ดมวลสารนะพี่นะนี่พี่ๆเห็นไหม นี่ครับดูดีๆนะครับนี่มีผง พุทธคุณอะไรนะครับมวลสารอยู่นะครับนี่ตรงตรงเสียนตรงนี้อาจจะเปิดจาก ชำรุดอาจจะมีรอยครูดนะอาจจะการอาจจะเกิดจากการเข้าตลับนะพี่นะเพราะว่าบางทีอาจจะมีรอยตลับ ข้างบนนี่ครูดนะครับตรงเสียนเนี่ยทำให้เนื้อเปิดนะครับนี่เห็นเนื้อพุทธคุณข้างใน มวลสารชัดเจนเลยครับนี่ดูครับความมันความเนื้อหานะครับนี่ ดูครับนี่ครับ ดูศิลปะการวางขาสะดือแม่พิมพ์องค์แขนนะครับนี่ อาจจะตีทางเข้าหลวงพ่อแก้ววัดคือวันได้หรือเปล่านะครับนี่เป็นพิมพ์เล็กนะครับดูนะครับนี่ นะครับเนื้อมวลสารประมาณนี้นะพี่นะนี่ ดูฮะคราบความเก่านะพี่นะนี่พระมีอายุแน่นอนนะครับไม่ใช่พระใหม่นะครับ พระมีอายุนะครับนี่ชุนมวลสารนะพี่นะนี่ผงพุทธคุณมี ผงอะไรนี่พี่นะด้านหลังเข้าใจว่าน่าจะเปิดแบบเลี่ยม ใช้แล้วเปิดหลังนิดนึงนะฮะหลังจะสึกเลยผิวจะเปิดเห็นมวลสารด้านในอยู่นะครับนี่ โอ้โหองค์นี้นะ เก่าแน่นอนพี่ขออนุญาตกล่าว ไว้ตรงนี้แล้วกันว่าผมผมส่วนตัวผมดูเก่านะเก่าแน่ๆนะครับไม่ใช่พระใหม่นะครับ นี่ครับ พระเก่ามีอายุแน่นอนนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ อ่าโอเควันนี้ก็ จบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อน จากกันไปสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับและที่ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับเป็นกำลังใจนะครับและบรรดา เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายที่อุดหนุนกันเลยมานะครับ และที่กดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีครับ